สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ปั๊มพ่นยาสามสูบหกหุ่นครับ ตามเนมเพจครับ มีลูกค้าถามมา ว่าปั๊มตัวนี้สเปคนี้ใช้ได้กี่บาร์ ครับ บาร์ จะเขียนเพจเนมเพจติดนะฮะ บาร์ที่จะเขียนติด ตัวเครื่องมาคือ เอ็ม พี เอ เอ็ม พี เอ เป็นหน่วย unit ครับ ถ้าเอาตามทฤษฎีจริงๆ คือ คือหน่วยมาตรฐานสากล สากลที่ทั่วโลกยอมรับ หนึ่ง เอ็ม พี เอ เรียกว่า หนึ่ง เมกะ เมกะปาสคาลครับ อาจจะจำยากหน่อยครับผม หนึ่ง เมกะปาสคาลเท่ากับ สิบ บาร์ ดังนั้นปั๊มตัวนี้ครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบห้า ครับ ก็ หนึ่ง เท่ากับ สิบอะครับ ก็คือปั๊มตัวนี้จะได้ สามสิบห้า บาร์ครับ ความแรงของปั๊มน่ะ แล้วความเร็วรอบ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบครับ นะครับ อันดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย รอบ มันก็จะบอกสเปคของมอเตอร์ ใช้มอเตอร์ หนึ่งถึงสอง แรงขึ้นไปครับ ใช้กับปั๊มพ่นยาตัวนี้ได้ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ Engine เครื่องยนต์จะใช้อยู่ที่ สามจุดห้า แรงถึง สี่จุดห้า แรง ความเร็วรอบอะครับ พูดถึงความเร็วรอบ หนึ่งพัน เนี่ย อาร์ พี เอ็ม นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย รอบ ถ้าเกินกว่านี้ได้ไหม รอบจัดกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ ได้แต่อัตราการเสื่อมสภาพจะ มากกว่าครับ Suction Suction คืออัตราน้ำที่ไหลลิตรต่อนาที คือจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรต่อ หนึ่ง นาทีจะได้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตรครับ เนี่ยครับ นี่คือ หน่วย เอ็ม พี เอ ปาสคาลนะครับ เมกะปาสคาล ความแรงคูณเป็นบาร์เข้าไปครับ นะครับ มีมันจะบอกรายละเอียดนะครับ ปั๊มพ่นยาพวกนี้ ดูง่ายๆเลยครับ <coughs> เนี่ยครับ ปั๊มพ่นยาหกหุ่นทั่วไปทุกยี่ห้อ จะประมาณนะครับ จะไม่เกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาร์ประมาณนี้ครับ ใช้ล้างรถพ่นยาได้สบายเลยครับ นะครับ มี เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาบอกกันไปครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เรื่องปั๊มพ่นยาสามสูบครับ หกหุ่นนะครับ ตัวนี้ครับผมฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ